สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอชุดซ่อมบำรุงนะครับ ชุดนี้จะเป็นของยี่ห้อ nb สี่หนึ่งหนึ่ง rbc สี่หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ cg สี่หนึ่งหนึ่ง ครับ ในชุดก็จะมีประเก็นนะครับ ตัวประเก็น ตัวเสื้อสูบ ลูกสูบ สลักกิ๊บล็อกพร้อมแหวนนะครับ แล้วก็ ลูกปืนปลายก้านนะครับ พร้อมซิลข้อเหวี่ยงนะครับ ชุดนี้จะอยู่ในราคา สี่ร้อยหกสิบ บาทโอนนะครับ แต่ถ้าปลายทาง จะ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ทางร้านมีหลายชุดนะครับ มีทั้ง เจ็ดหกเจ็ด สองหกศูนย์ สามสองแปด ที สองร้อย นะครับ สามารถทักมาได้เลยนะครับ ส่วนในในชุดลูกค้าไม่ต้องการตัวไหน สามารถบอกทางเราได้นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับ ติดต่อได้ทาง TS อะไหล่เกษตรนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะ รูปเพจไว้ทางท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ